If I do กับ If I did เหมือนหรือต่างกันอย่างไร ถ้ายังไม่เข้าใจมาดูกันค่ะ Conditional sentence หรือที่เรียกอีกอย่างง่ายๆว่า if clause คือประโยคที่เอาไว้สร้างเงื่อนไขของกันและกันค่ะ เป็นการบอกว่าเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันจะมีผลต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งอย่างไรค่ะ ซึ่งมันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็น if clause หรือประโยคที่ขึ้นต้นด้วย if และ result clause ก็คือผลของ if clause นั่นเองค่ะ วันนี้ครูนิคจะมาพูดถึง 2 condition ด้วยกัน ก็คือ condition ที่ 1 จะมีโครงสร้างเป็น if แล้วตามด้วยประธานและกริยาช่องที่ 1 ค่ะ ส่วนผลของมันหรือ result clause เนี่ยจะอยู่ในรูปของ future tense หรือ will แล้วตามด้วย infinitive verb ค่ะ ซึ่งโครงสร้างแบบนี้เนี่ยจะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุเป็นผลต่อกันและกัน หรือภายใต้เงื่อนไขนี้เนี่ยมันจะสามารถเกิดผลแบบนี้ได้ 50-50 ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Lungs are affected by COVID, but if I want to affect your heart a little bit, what will I do? ปอดเนี่ยถูกคุกคามด้วยโควิด แต่ถ้าฉันอยากจะคุกคามหัวใจเธอสักนิดเนี่ย ฉันต้องทำยังไง Registering a marriage certificate must go to district office, but if I want to be your future missus, where will I go?
จดทะเบียนสมรสต้องไปที่อำเภอ แต่ถ้าอยากเป็นภรรยาในอนาคตของเธอต้องไปที่ไหน
และต่อไปค่ะ ไปดู condition ที่ 2 ก็คือ condition ที่ใช้ if แล้วตามด้วย past simple หรือประธานและ verb ช่อง 2 ส่วน result clause หรือผลของมันเนี่ย จะอยู่ในรูปของ would และตามด้วย infinitive verb ซึ่งโครงสร้างแบบนี้เนี่ย เราจะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่มันมีความตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบัน พูดง่ายๆ ก็คือเป็นการสมมุติขึ้นมา หรือเป็นการมโนขึ้นมานั่นเองค่ะ If life were a play, you would be my princess. ถ้าเกิดชีวิตมันเปรียบดังละครเนี่ย
เธอก็คือเจ้าหญิงของฉันนั่นเอง
If you really wanted to love, I wouldn't have to do anything.
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
อยู่ดีๆ ก็อกหักเฉยเลย That's it for 3 minutes. ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบความรู้ดีๆ หรือเรียนภาษาอังกฤษแบบสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe ให้ครูนิคด้วยนะคะ บ๊ายบาย